กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุสู่สุคนว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพบมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้เนาะบ่าวยาวกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านหลงนาคำอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือเข้ามาอัปเดตเฮือนซานของสาวใจเพิ่นแตะก่อนตะกี้เนาะพี่น้องที่บ่าวยาวเคย เอาข้าวสารมาให้เพิ่น มาช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นอยู่เนาะแต่มื้อนี้บ่าวยาวจะเข้ามาเบิ่งอีกว่า ตอนนี้เป็นจั่งใดแน่เนาะก็เข้ามาอัปเดต เบิ่งอีกเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่ะจั่งใดก็โอเคพี่น้องไป ทักทายสบายดีทางสาวใจเพิ่นกันเด้อพี่น้อง เอาสบายดีสาวใจ คือนั่งเศร้าแท้
บ่สบาย
เอ้า บ่สำบายบ่
โดย
อ๋อ บ่สำบาย ไข้นี่ติหรือว่าจั่งใด อ๋อ
ไข่แต่ว่านี่
ตากฝนบ่
บ่ตากแดดตั้งแต่มื้อซืนไปเก็บถ่าน
ตากแดดบัดนี้บ่ได้ตากฝน
บ่
โอ
มื้อ้แดดมื้อซืนนั่นเด้เก็บถ่าน
บ่ได้กินหืดกินยาไปหาอยู่หาหมอบ่จ๊ะ
ซื้อแล้วซื้อเช้านี่
อ๋อไข้แน่ขึ้นอยู่บ่บัดนี้
โดย
คือ <laughs> นั่งอยู่แบบคือ เศร้าๆแบบหนึ่งนะพี่น้อง
บ่สบายซื้อยากินเช้านี่ได้ นั่ง
โดย สบายดีล่ะ
สบายดี นั่งลง
โดยนั่งลง
แม่หัวมันตะกี้ดิน
พ่อเพิ่นไปไสซะ
เพิ่นไปตัดพื้นมัน
ไปตัดฟืนอีกแล้ว
โดย ค่ำพู้นแหละ
โดย
ตัดเป็นเที่ยว
เจ้าบัดไปให้ถ่านตากแดดบ่
โดย แดดมื้อชื่นหั้นเด้แดดแห้งมื้อชื่นนะ
อ๋อก็เลยเฮ็ดให้บ่สำบายไข้เลยบัดนี้
โดย
ปาโธ่ เนาะ
ซื้อยากินมื้อเช้านี้เด้ ซื้อยานี่กินมื้อเช้านี้
เอ้า เจ้ายาอัน พาราบ่
โดย
โอ้
ก็ได้กิน2 เม็ดซื้อเช้านี้
โดย อ่ะจั่งใดก็อย่าทักโหมเกินไปเนาะผู้อยู่มันแดดนี่ก็เราก็เซาก่อน มันเป็นมามันแฮ่งยาก
ขวดยัน ฝนตกห่ำแล้วฝนตกห่ำโดย
ยามฝนตกห้ามทาน มันแดดบัดแดดเนาะบัดตกบัดตกบัดเดียวบ่
โดย
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนพี่น้องเอ้ยมันบ่มีหยังแน่นอนเนาะ
ตกแล้วก็ตก
พอมันตกมาน่ะมันตกแบบ
อยู่แรงมันนั่นนี่นะฝน
กระหน่ำลงมาเลย เอาล่ะขนมนี่
หนูว่า
โดย อย่าดื้อเด้อ นั่งอยู่ซื่อๆนั่งนำแม่
อย่าดื้อนะไผ
ได้หยังกินกับข้าวมื้อนี้
จะทอดไข่
ทอดไข่
โดย
ก็แซ่บก็นัวอยู่บ่เป็นไข้กะ
นี่กิน
บ่แซ่บแหล้วเนาะปากเรามันบ่แซ่บแหล้วเนาะคนบ่สำบายเนาะ
ให้กินเลย เลย
มันแบบบ่มีรสชาติเนาะ
เป็นเวียนเป็นวินอยู่ เก็บกะมันทันพ้นตกห้ำมุนมาทาน
เบิ่ง
มันในเตาบักใหญ่ๆนี่ได้ทาน10 สอบ
โอ้
จนหอดครึ่งยังได้ยังแต่หัวมันน่ะยังบ่ทันได้ไหม้ชุดเด้
โดย
ฝนตกละมุ่น
อืม
เป็นน้ำเปะๆอยู่
โดยหากเบิ่งเจ้าก็เป็นคนบ่เป็นตาแข็งแรงเนาะ
โดยเฮาบ่แข็งแรงแต่ใด
คือสิแบบเจ็บๆอ่อนๆแอดเรื่อยๆอะเจ้าเนาะ
อ่อนๆแอดได้เฮานะป่วยทั้งยืนนะบอกกะ
ป่วยทั้งยืน
โดย
<laughs> ป่วยตลอดนะว่าง่ายๆเนาะฝืนเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดงานไปนำซื่อๆเนาะ
โดย โดย ปืนเฮ็ดนี่แหละเฮา
โอ้ มีแต่
เฮ็ดได้ซะ
ความเจ็บนะเนาะ เจ็บป่วยตลอดเบิ่งเรานี่
โดย
หากฝืนเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ด พอเฮ็ดได้เฮาเฮ็ด
โดย บ่เฮ็ดไปทางกระเต็กติ
โดยอยู่นั่งก็บ่ได้มีเวียกมีงานก็
อืม
บ่มีทั่วตาอยู่ไปก็ พอได้เสียแฮงซื่อๆเฮ็ดได้
โดย
นั่งอยู่ก็ทิ่มแห้งละล่ะเฮ็ดได้เฮ็ด
โดย
เป็นทางเป็นป่วยทางป่วยเฮ็ด
อืม พ่อเพิ่น ไปตัดฟืนไกลดีบ่ตัดแต่ละมื้อไปคุมื้อบ่นี่นะ
ไปคู่มือเพิ่นฮะ บ่ได้อยู่ดอก
อืม
ไปตัดทางพุ่นแหละ
โดย
ไปนำรถไถเพิ่น ได้หารถกันได้รถหนึ่ง ไปนำรถเพิ่น
อ๋ออาศัยรถเพิ่น
โดย
อาศัยรถเพิ่นแบบว่าตัดใส่รถเพิ่นก่อน
โดย
ไม้ทั้ง
จุบรถเพิ่นจังได้
ไม้ของเพิ่นเจ้าของรถน่ะหารถ
ของเพิ่นน่ะ 4 รถที่5น่ะเป็นของเฮา
ของเพิ่นสี่ ของ โอ้ เราออกแรงเนาะออกแรงใส่เพิ่น
โดย โดย
โดยไม้มีหยังเราบ่ได้ซื้อบ่
ไม่เพิ่นชวนผู้ละผู้คอผู้เจ้าเขาตัด ปานกัน
อ๋อ โดย ได้เงินเท่าใดจะขายเที่ยว
ก็บ่ได้หลายดอก เที่ยวหนึ่งก็100,000
อ๋อ อันขายแต่ละเที่ยวนะ
โดย
โอ้น่ะ
เดี๋ยวเที่ยวที่5แล้วได้100,000เจ้าของรถก็400,000
<laughs>
ได้ 100,000ก็บ่ได้หลายดอก
เออ โดยอันนี้คืออัน ไปตัดไม้รับจ้างบ่ไปขายบ่
โดย รับจ้างขาย
โอ้บ่แม่นตัดมาเฮ็ดเองเนาะตัวนี้
บ่
คือเราไปตัดไม้ให้ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดถ่านคือกัน
โดย
อ๋อตัดไม้ไปขาย
โดย
เอออันล่ะเจ้าอยากบ่เจ้าจะเฮ็ดก๊อบแก๊บแก๊บดุเจ้าอยากเจ้าแก๊กินโลด
ดู อย่าเฮ็ดลงทำลายจะอยากกินโลดลง อย่าเฮ็ดนะ
<laughs> จักปีแล้วลูกผู้นี้น่ะ
7 ปี
7 ปีเนาะ
โดย
อืมผู้เดียวนี่ล่ะว่าเอ้ย
เดียว
โอ้ อายุ7 ปีพี่น้องเอ้ยน้องหยังชื่อเพิ่นน่ะ
ชื่อเป๊ะ
ชื่อเป้
เป๊ะ
เป๊ะ
โดย
เออ
กินแล้วลูกอย่าเฮ็ดครบแคบครบแคบไกลกิน
ข้าวน้ำจำปาเรามาให้ตอนนั้นก็ยังอยู่ล่ะวะ
ยัง
ยังอยู่เนาะยังพอได้กินอยู่ข้าวน้ำแม่นบ่
โดย
อืม นะจั่งใดก็สู้ๆนะเอื้อย
โดย
สู้ด้นต่อไปมีข้าวกินแล้วก็ถือว่า ลาภประเสริฐอะเนาะคนเรา
โดย
ถ้าบ่มีข้าวกินแฮ่งกะเต็ก
ถ้าบ่มีข่าวคนช่วยเหลือให้กระแตกเลยนี่ค่ะ
อื ม
หาก็กวดทานก็ว่าสิได้หลายก็บ่ได้อีกแค่นี้แหละ มันตกห้ำก็เปื่อยหมดทาน
โอ้
พื้นหกรถแน่น่ะ
โดย
ก็บ่ได้พอจ้างรถเพิ่นซ้ำ
ฟืนหก ฟืนหกมันไหม้เบิดบ่หรือว่า
ไหม้หมดหั้นแหละไปน้ำขี้เป็นขี้เถ้าหมดฝนตกห้ำเปื่อยหมดเลย
อ๋อ
เปื่อยน้ำน้ำมาแล้วมันแสน้ำหลาย ทานน่ะพลอยหมด
อ๋อแบบถ่านมันไหม้เบิดแล้วถ่านนี่เนาะ
เป็น โดยแต่ว่าเปื่อย
แล้วบัดนี้ฝนน่ะตกลงมาถึกบัดนี้มันเปื่อยมันเป็นขี้เถ้าไปเลยบัดนี้
โดย โดย
อ๋อโธ่
บ่ได้ได้ทาน
เสียไปซื่อเด้อเนาะ
โดย จ้างค่าแก่ก็บ่ได้อีก <laughs> ลูก
อา
จ้างค่าแก่ก็เที่ยวหนึ่ง30เลย ในทาน10สอบ
บ่คุ้มเลยเด้อเนาะ
โดย ไปซื้อแล้วน้ำพาน้ำพล
ฮะมันก็ต้องมีอุปสรรคอะเนาะอิหยังก็ได้
โดย
ปัญหาทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรค บ่ราบรื่นไปทุกอย่างอะจั่งใดก็อดทนเอานะ แต่ว่าสิให้เราย้าก็บ่ย้าก็เฮ็ดคือเก่าแหล้วเนาะ
เฮ็ดคู่มื้อหา
โดยย้าบ่ได้แล้วมันเป็นอาชีพของเราต้อง เลี้ยงครอบครัวเรากินอยู่แล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าโลนมาแบบซี้มัน
คันไข้แน่ก็ขวดแล้วมื้ออื่นนี่ก็ได้
ก็เมื่อยแม่นบ่
โดย
ยามมันโดนมาแบบ กะไว้ว่าสิเซาสอบแล้วล็อตนี้เนาะ
จักแล้วยังหัวมัน ก็มันได้กับพ่นบ่ตกห้ำอีก
อันใดจั่งว่าน่ะอันคือเรากะในใจเราไว้นี่ได้20สอบแล้วล็อตนี้บัดออกมาว่าได้4-5สอบซะฝนตกก่อน
โดย
ฝนตกถูกมันก็เลย
มันเปื่อยน้ำน้ำนั่นนะ
เฮ็ดให้เราเมื่อยถิ้มไปนำซื่อๆนะ
โดย ขวดมาโลมีแต่ขี้ดินโลบ่ได้มีเห็นแนมทานโลเมื่อย้
โอ
บ่ได้มีทานจักเม็ดว่าปอขวดจนฮอดครึ่งว่ะ แต่เก่าคันยามแดดนี่ขวดเป็นครึ่งก็ได้เป็นแต่สาว30สอบ
โดย
นี่ได้ทาน10สอบ ขวดวาดนี่นะ
อันนี้ก็ลำบากอยู่เนาะ
โดย
ช่วงหน้าฝนนี่โอ้ บัดช่วงหน้าแล้งกับหน้าฝนนี่อันใดเฮ็ดง่ายกว่ากัน
น้ำแรงแล้ว
ยามแล้งเฮ็ดง่ายกว่าเนาะ
โดยยามพ้นเบิดฝนตกหลายก็เปื่อย
อืมบ่ไหม้อีกก็มีอีกติ
บ่ใหม่ก็มี
จุยากติดยากอีกก็มีอีก
เสียละล่ะ โดย
ไหม้แล้วฝนตกมาห่ำบัดเปื่อยถิ้มซื่อๆ
เปื่อยที่
อืม
นี่กันไข่แน่กับมื้ออื่นก็ขวดแล้วยามฝนตกห้ำอีก
โดย บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนนะเนาะทุกมื้อแม่นบ่อันเรื่องถ่านนี่
โดย มื้ออื่นก็ขวดแต่เช้าแล้วก็มันแดดแน่
โอ้
สิช่วยๆได้ก็จังพัก คันฝนบ่ตกว่า คันฝนตกก็บ่ได้ขวดอีก
โดย หาหยังสู่ลูกสู่เต้ากินแต่ละมื้อแต่ละ เว็นนี่บ่
แต่นี้ละถาเพิ่นก็หาน้ำหมองน้ำไม้ต้มทาเพิ่นหั้นแหละ
หน่อไม้ติ ซื้อหน่อไม้เนาะบ้านเราเนาะ
นี่ฮะเพิ่นก็หา เพิ่นก็หารายวันเพิ่นก็
อืม อืม
นี่ก็ ขวดทานท้ามื้อนี้อันนี้ก็มันใหม่บ่ชุดได้มื้อนี้
โดย
ใหม่ชุดกับมื้ออื่นเด้ขวนมันเริ่มถอยแล้วเด้
อ๋อ จ้าๆ
มื้ออื่นก็สิชุดอีกขวดมื้ออื่นนะ ถ้าบักใหญ่บักกาได้5-60สอบอ่ะบ่ได้ซ้ำ
โดย ในเฮือนในซานเจ้าใต้หยังในเฮือนในซานนี่
ไม่ได้ไต่หยังอ่ะ
เอาคำมาในมือตึบแล้วบ่นี่
โดยขับมาแล้วก็นอน
อ๋อ
บ่ได้ไต่ไฟ
มีแต่ใต้ไผออกไปโคมนี่บ่
โดย
โอ้ไฟโซลาร์เซลล์ก็บ่ได้มีบ่ในเฮือนในซานเจ้านี่
บ่มี
อ๋อ โดยอยู่มืดๆมาสิจักปีแล้วนี่นะ
ก็หลายปีแล้ว5-6 ปีนะ
มันอยู่มืดๆมาอยู่สินะ
โดย อยู่ใต้
สิเห็นแสงสว่างก็ยังแต่ <laughs> ยามกลางเว็นนะเนาะ
บ่มี โดย
พอตกมืดมานี่โอ้มีแต่เข้าบ่อนนอนอย่างเดียว
โดย
อย่างน้อยก็มีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็ยังดีเด้เนาะ
บ่มี
ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
โดยคันฝนตกก็หมุนมาอีกแล้วทาน
เอาอีกแล้วเนาะรอบสองอีกแล้วบ่
บ่ได้ทาน โดย ลุบเลยนะการวันนี้นะตกเลย
เสียแรงไปซื่อเนาะ
โดย
แรงที่เราเฮ็ดมาเราก็บ่อยากมันสูญเสียไป
เฮ็ดขอแคบลูกไว้ขอแคบ มื้อนี้ว่าสิขวดบ่สำบายแต่เมื่อคืนนี่พู
ตากแดดหลายเนาะเจ้าก็ได้
เลยโดย ขวดถ่านก็ขวดไปขวดไปก็บ่แนมเห็นถ่านก็เมื่อย
มันร้อนเนาะจักอันใดสิร้อนจักโอ้
หลายอย่าง
เข้าใจอยู่เอื้อย
หลายอย่าง
เข้าใจ เข้าใจอยู่ เพราะว่าเราก็เคยคือกันนะ
โดย
อาชีพเก่าเลยแหละบอกตรงเลย
ผู้ใดก็หาเช้ากินค่ำแล้วคุมื้อนี้
โดยอาชีพเก่าเลยแหละอันเรื่องถ่านนี่
คันบ่บืนหาก็บ่ได้กินคุมื้อนี้
แม่นแต่
ผู้ใดก็บืนหาคือกัน
เรื่องราคานี่ยอมรับว่าได้ดีอยู่เรื่องขายถ่านแต่
ได้ดีแต่ว่ามันบ่มี
มันมีหลายอันหลายอย่างเนาะ
โดย
ตอนที่เราเฮ็ดน่ะ เราเฮ็ด ลองเบิ่งนะ ตอนแรกบ่ได้ใส่จักรเอาไม้ตัดเอาแม่นอยู่แต่ว่าแรงเรามันถอยลงไปหลาย
เลยมือ โดย
มันเมื่อยมันแรงธาตุถอยลงไปหลายบัดนี้
เมื่อย
พอหลังจากที่เราเริ่มเอาไม้ เอาจักรตัดเอาเนาะ
โดย
มันก็ต้องหลายอันหลายอย่างบัดนี้ค่าน้ำมูกน้ำมันเรา
น้ำมันอีกก็เปลืองอีกนี่ก็ได้
แม่น ค่ามูกน้ำมันเรา
ก็เลื่อยมือก็ เมื่อยเฮาก็พัก
แม่นแม่น
ซื้อจากบ่จักลีนบ่จักละมัน
แม่นนั่นแล้ว
จักมันก็เปลืองคือกันจักกะ
แม่นไวอยู่หัก
เปลือง
แต่มันสิมากินตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เปลืองคือกัน
<laughs> มันสิมากินตัวนี้ แต่ใช้มือตัดเอาบัดมันบ่ไหวเราบัดนี้ร่างกายเรามันบ่ไหวเนาะ
โดย เอาเลื่อยมือนี่แหละคุมื้อนี่ก็ได้
โอ้เจ้าก็เลยมือบ่คุมื้อนี้นะ
เลื่อยมือ ไปเฮ็ดลูกนั่นโอ้ยุง
เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่เฮ็ดกับอยู่กับไม้นี่เมื่อยคัก
โดย
ถ้าบ่เชื่อต้องลองเนาะของแบบนี้ต้องลองเลย
ยุง ยุง เออโอ้ยุงเห็นบ่ออกกลางเว้นก็
แล้วเวลาเราไปคลอดนี่ก็โคตรแบบ ทรมานเลยนะ
เมื่อยคือกันนะ
ขี้ฝุ่นมันขึ้นนะ
ขี้ฝุ่น
หายใจก็บ่ออกบาดนี้
หักไอก็ได้บ่ลูกยามัน
ขี้ฝุ่นมันเข้ามาในหูดังเราเนี่ยป๊าดโต
ดำคือหลืออยู่นะ
แม่น อันนั้นมันสิเฮ็ดให้เราแบบว่าร่างกายเราบ่สำบายภายภาคหน้าเนาะ
เห็ดน้ำตาลนะ โดย มันก็ห่มในนี่ก็หลายเติบอยู่ดอก
อืม
สะสมไว้หลายอยู่เห็ดทานกัน
แม่นอยู่มันหลายผ้าหลายปีเด้อ
สะสม เฮ็ดหลายปีแล้วมันก็สะสมเทื่อละเล็กละน้อยนั่นแหละ
อืม
เฮ็ดน้ำทานนะ
แม่นๆๆเราเชื่อเลยตัวนี้
โดย
ทรมานตอนคลอดอีกนะพี่น้องเอ้ย
กลุ่มๆเนี้ย
อืม
มันไงเวลาลูกจะดื้อ
บัดอัดปากหายใจบ่ออกบัดนี้
อะไรจะให้ลำบากกันนะ
แม่น บัดอัดปากบัดหายใจบ่ออกบัดเอาอัน
โดย
ผ้าอัดปากออกบัดขี้ฝุ่นเข้าปากบัดนี้เข้ารูดังบัดนี้
โดย กันอัดกะเข่าคือกันดำผลืออยู่แล้วแกเอามากะ
อาเฮ็ดใดก็บ่อยู่นะ
โดยบ่อยู่อัดกะ
เฮ็ดใดก็ พอแล้วนะพี่น้องเอ้ยเรื่องคำถ่านนี่เนาะเว้าหลายแล้วก็ ลำบากอยู่เรื่องเฮ็ดถ่านกับไม้กับหยังนี่ สมควรอยู่
ลำบากมาก็บ่เฮ็ดนำนี่ก็บ่ได้กินคุมื้อนี่
อืมแต่ก็ต้องเฮ็ดเนาะ
จำเป็นต้องเฮ็ด
แต่ก็ต้องเฮ็ด
บ่เฮ็ดเด้อหรอกบ่เด้อบ่เห็นเด้อ
อันนี้เข้าโรงร่ำโรงเรียนแล้วบ่นี่น่ะ
ยัง
เอ้า
ยากนำรถนำรางไปส่งหั่นแหละ
ยังบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่ โอ้
ยากนำเพิ่นในรถรางก็บ่มียาก
น่าสิได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนแหน่เนาะ
โรงเรียนก็ไกล โดย จะได้เพิ่นก็เปิดเทอมแล้วนี่ บ่ได้เข้าแล้วว่ะ
เด้ไหนๆก็เปิดได้นี่
ยากนำรถนั่นแหละ
อืม
มันไกลบ่เขาก็เขาบรรทัดบ่ได้ เขาโรงเรียนเด็กบรรทัด
แต่ก็อยากให้เข้าโรงร่ำโรงเรียนแหน่ตอนนี้แหละ
เพิ่นก็อยากเข้าเนาะ ยากนำรถนี่แหละ บ่มีรถรับส่งแต่ละมื้อ
โอ้ มันยากหลายอันหลายอย่างเนาะ
โดย มันก็ยากคุมื้อนี่
แต่ก็ไคแน่อยู่ดอกผู้เดียวพอแล้วบ่บัดนี้พอแล้วเนาะ พอก่อนโจ๊ะก่อน
ผู้เดียวนี่แหละตัวเองก็ยังบ่แข็งแรงปานใด
เออพอแล้วบัดนี้เรื่องลูกเรื่องเต้านะ
โดย
ภายภาคหน้าผู้นี้ใหญ่ก่อนจั่งว่ากันเนาะ
ส่ำนี้ก็ยังสิบ่รอดละ
อืม
แม่ก็ยัง บ่แข็งแรงคุมื้อนี่
เจ็บๆอ่อนๆแอดๆเรื่อยเนาะเจ้าเนาะเบิ่งเราเบิ่งเจ้าน่ะก็บ่แข็งแรงเนาะ
มันอ่อนแอคุมื้อ แข็งแรง จะเป็นหยังคุมื้อนี่ได้นำหัวน่ะ
สี่มื้อดีสามมื้อไข้โลดแหล้วเนาะ
บ่ได้เมื่อยก็เมื่อย
อืม โดย
มื้อนี่ เป็นหลายปีแล้วเป็น
เป็นนำร่างกายเรานี่แหละเนาะ
โดย
โดย อ่ะโอเคซะอะเดี๋ยวเราสิเอาเงินให้อันพอได้ซื้อ ยากินเด้อ เอาเงิน ซื้อเจ้าก็บ่สำบายอยู่เนาะเอาเงินไปซื้อยากิน
โดย
โดย โอเคมื้อนี้เราจะได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะก็ข้าวน้ำจำปาก็ยัง พอได้อยู่ได้กินอยู่ตอนนี้เนาะ
โดย
ก็มีแต่สู้ๆเอ้ย
โดย
ให้ดีให้เซาไวๆเนาะ
โดย
โดยลูกก็เลี้ยงง่ายใหญ่ไวเด้ออย่าดื้อกับแม่เด้อลูก
โดยแม่
โดย โอเคสบายดีก่อนเด้อเด้อจังไดก็สบายดีก่อนีน่ะ
โดย โดยสบายด
โดยอยู่ดีมีแฮงน่ะ
โดย
โอเคเนาะพี่น้องเนาะในมื้อนี้บ่าวยาวก็ได้เข้ามา อัปเดต สาวใจอีกเทื่อเนาะพี่น้องก็บ่สำบายพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็ สิบ่สำบายดีเด้อพี่น้องร่างกายเราแบบ4มื้อดี3มื้อไข้คือเราเว้าน่ะเนาะ ก็เฮ็ดทานนี่ก็ ช่วงหน้าฝนนี่มีความเสี่ยงหลายเนาะพี่น้องเนื่องจากว่า ถ้าฝนตกลงมาถึกนี่ก็คือ มันสิเป็นขี้เถ้าไปเลยแล้วว่าเนาะ ก็มีความเสี่ยงหม้องนี้ไปหลาย สำหรับคลิปนี้ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วเนาะ ก่อนสิไปบ่าวยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องและ FC ผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมผลงานของบ่าวยาวตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ บ่าวยาวก็ขอขอบคุญขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวยาว ขอขอบคุญขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวยาวทุกๆมื้อเนาะบ่าวยาวก็ขอให้พรได้ใช้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายและสบายใจไปตลอดชีวิตคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนนะสาธุ คือสำหรับคลิปนี้ถ้าบ่ยาวว่าอย่างผิดพลาดบ่ยาวก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะถ้าอยากช่วยเหลือทางสาวใจเพิ่มเติมอย่างไรก็ติดต่อสอบถามได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ยาวก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็จะได้จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วเอาไว้พบไปพ้อกับบ่ยาวโอกาสหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่ยาวก็สิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุศลทุกคนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี